สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศรวมถึงเรื่องระบบขนส่งมวลชนกันด้วยนะคะ อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณชัญญาภากรพัฒน์และดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์ใน
ค่ะ
Speed News นะคะ ที่เราจะสามารถพบเจอกันได้ทาง Speed Channel True Vision เจ็ดสิบสอง แห่งนี้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้นะคะ ก็คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้น Speed News กันด้วยเรื่องราวของต่างประเทศกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ไปเริ่มต้นกันที่ประเทศจีนเลย
อืม
ต้องบอกว่าจีนเห็นเป็นมหาอำนาจนิยมแบบนี้นะคะ มีกำลังในการซื้อมากมาย
ค่ะ
เขามีเรื่องของเศรษฐกิจซบเซาเหมือนกันนะคุณยุ้ย
อ่า
ปรากฏว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศจีนตอนนี้อาจจะเริ่มซบเซานิดหน่อย ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
รัฐบาลจีนเขาเลยกระตุ้นเม็ดเงินไง
อืม
ด้วยการสนับสนุนนะคะ เงินโครงการอุดหนุนในการซื้อรถยนต์ในเขตชนบทนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนังสือพิมพ์เซี่ยงไฮ้ Security News รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าจีนนั้นจะนำโครงการให้เงินอุดหนุนกลับมาใช้อีกครั้งทั่วประเทศนะคะ เพื่อกระตุ้นยอดขายรถยนต์ในเขตชนบทค่ะ โดยนโยบายให้เงินอุดหนุนเพื่อส่งเสริมยอดขายรถยนต์ในเขตชนบทปีนี้ เขาจะเน้นไปที่รถมินิแวนขนาดเครื่องยนต์ไม่เกิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะคะ โดยผู้ซื้อในเขตชนบทจะได้รับเงินอุดหนุน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถยนต์ที่เข้าข่ายตามโครงการแต่ไม่เกิน ห้าพัน หยวนต่อคัน ทั้งนี้นโยบายดังกล่าวก็คาดว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายรถยนต์ที่ซบเซานั้นให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากข้อมูลสถิติของสมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีนเขาบ่งชี้ว่ายอดขายรถยนต์ในจีนนั้นได้ปรับตัวลดลงจากปีที่ผ่านมาในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ค่ะ อันเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวการยกเลิกการให้เงินอุดหนุน รวมไปถึงราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้ผู้ซื้อนั้นเกิดความลังเลค่ะ ทั้งนี้นะคะ ยอดขายรถยนต์ทั้งหมด ซึ่งรวมไปถึงรถยนต์ส่วนบุคคล และรถยนต์เพื่อการพาณิชย์นั้น ลดลง หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบปีต่อปีมาอยู่ที่ หกล้านสี่แสนสองหมื่น คัน ในระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน ในขณะที่ยอดผลิตรถยนต์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มาแตะอยู่ที่ หกล้านสี่แสนสามหมื่น คันโอ้ก็ต้อง
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคุณยุ้ย
ค่ะ
เพราะว่าประเทศจีนที่มีกำลังเงินซื้อเป็นมหาอำนาจแบบนี้ยังมีเรื่องราวของ
ค่ะ อืม
เอ่อ การภาวะที่แบบไม่คึกคักอะ
แหมเพราะว่า
กำลังซื้ออะ
ด้วยพื้นที่ของประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะคะแน่นอนก็จะมีเหมือนกับเขตชนบทเขตไกลปืนเที่ยงนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่จะนำความเจริญเข้าไปสู่ดินแดนชนบทว่าอย่างนั้นเถอะนะคะอย่างบ้านเราเนี่ยอย่างกรณีของโครงการรถยนต์คันแรกเนี่ยอันนี้ถือเป็นกรณี
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ภาษีนะอืม
ช่วยเหลือประชาชน
ใช่ค่ะ
ในยามทุกข์ยาก
อ่านะคะ
อ่านะคะอ่ะก็เป็นโครงการดีๆจากรัฐบาลนะคะที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในมุมมืดของฝั่งบ้านเมืองเขานะคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ่าส่วน ค่ายรถยนต์บางค่ายเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเคยล้มหายตายจากไปแล้ว เคยล้มละลายไปแล้ว แต่ไม่แน่ค่ะ ด้วยความพยายามและด้วยขุมกำลังความสามารถเทคโนโลยีที่มีอยู่ก็อาจจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง
อ่าค่ะ
นะคะดิฉันกำลังพูดถึงค่ายรถยนต์ที่ชื่อว่า Saab ค่ะ หลายๆคนเคยได้ยินกันหรือเปล่าคะมีกระแสข่าวแว่วๆมานะคะว่าค่ายรถยนต์จากประเทศสวีเดนอย่าง Saab อาจหวนคืนวงการอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศล้มละลายไปแล้วค่ะ แม้จะล้มละลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบรนด์รถยนต์ที่ไม่ค่อยจะคุ้นหูคนไทยมากนักนะคะจากประเทศสวีเดนอย่าง Saab และค่ายรถยนต์รายนี้นะคะก็อาจจะไม่เป็นที่ต้องการสักเท่าไหร่ แต่ก็ดูเหมือนว่ายังมีค่ายรถอยู่หลายเจ้าที่สนใจ โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ไม่ได้เป็นสองรองใคร และอาจจะเป็นไปได้ว่าค่ายรถยนต์รายนี้จะฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่าค่ายรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ที่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อในสวีเดน แต่คาดว่าอาจจะใช้ชื่อว่า National Electric Vehicle Sweden หลังได้รับอนุมัติจากสำนักงานจดทะเบียนบริษัท โดยค่ายรถยนต์รายนี้กำลังสนใจที่จะซื้อกิจการของ Saab ค่ะ ซึ่งบริษัทดังกล่าวก็ลงทุนโดยบริษัท Sun Investment นะคะเป็นที่เป็นการผนึกทุนของค่ายรถยนต์จากจีนและก็ญี่ปุ่นนั่นเอง ขณะที่ General Motors อดีตเจ้าของแบรนด์รถยนต์ Saab ก็ระบุว่าในตอนนี้ทางบริษัทยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการอนุญาตให้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆของ Saab ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คงต้องติดตามกันดูนะคะว่า ค่ายรถยนต์ยี่ห้อนี้จะกลับมาพังงาดหรือว่ากลับมาเข้าสู่วงการกันอีกครั้ง ด้วยรูปแบบหรือทิศทางรถรุ่นใดอย่างไร
อืม
จริงๆเราเคยได้ยินนะนะคะแต่ว่าอาจจะจะไม่ค่อยบ่อยไม่เป็นที่นิยมของของคนไทยเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เป็นรถยุโรปนะคะ Saab
อ่า ค่ะ
S B R
ดิฉันดิฉันเคย ได้ยินมานานนะแล้วเขาได้เอ่อมีชื่อเสียงทางด้านรถที่เป็นแบบเหล็กแข็งมากนะคะชนนี่แบบโอ้คนอื่นเป็นอะไรยับเยินเนี่ยซาบไม่เป็นอะไร
S A A B อืม อ่า โอ้ อ่า
<laughs> นะคะเอออันนี้ก็คล้ายๆกับรถยุโรปทั่วๆไปนะคะ
อืม
แต่ว่าคุณพูดถึงซาบใช่ไหมดิฉันมีอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากเปอร์โย
ค่ะ อืม ปโยค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมแต่ว่าในการที่จะปรับตัวเองไม่ให้ล้มหายตายจากไปจากตลาดเนี่ยเขาต้องมีการปรับกลยุทธ์กันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นั้นเปอร์โยเขาก็มีกลยุทธ์ใหม่ค่ะในการเปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่นะคะเพื่อที่จะเจาะตลาดที่มีอยู่นะคะให้ปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นรวมไปถึงทำการตลาดในหลายๆประเทศพร้อมกับบุกตลาดเศรษฐกิจใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ายรถยนต์จากประเทศฝรั่งเศสอย่างเปอร์โยค่ะเขาประกาศเปลี่ยนกลยุทธ์การตั้งชื่อรุ่นรถยนต์ใหม่เพื่อรองรับการเจาะตลาดที่มีอยู่เดิมนะคะพร้อมกับการบุกตลาดเศรษฐกิจใหม่โดยการกำหนดชื่อรุ่นด้วยตัวเลขสามหลักของเปอร์โยที่แบ่งออกเป็นตัวเลขแรกนะคะนั่นก็คือ segment หรือว่าไซส์ของตัวรถตัวเลขศูนย์ซึ่งอยู่หลักที่สองบ่งบอกแบรนด์ค่ะและตัวเลขหลักสุดท้ายนะคะจะบอก generation ของรถและตัวเลขสี่หลักจะใช้เรียกรถที่มีโครงสร้างระดับสูงกว่าอย่างรถมินิแวน สามศูนย์ศูนย์แปด เอ็ม พี วี และรถ crossover ห้าศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การตั้งชื่อใหม่นี้นะคะ จะมีผลเฉพาะชื่อรุ่นที่เป็นตัวเลข สาม หลักเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็คือตัวเลขหลักแรกนะคะ เขาจะบ่งบอก segment ของรถ ตัวเลขตรงกลาง ศูนย์ หรือ ศูนย์ ศูนย์ บ่งบอกลักษณะของรถ ตัวเลขหลักสุดท้ายจะลงท้ายด้วย หนึ่ง หรือ แปด เสมอนะคะ โดยตัวเลข หนึ่ง นั้นหมายถึงรถที่มีราคาไม่สูงมากนัก เหมือนกับ สามศูนย์หนึ่ง ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ส่วนที่ลงท้ายด้วย แปด ก็คือรถระดับพรีเมียม อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะคะคุณยุ้ย
เออนั่นน่ะสิ
หนึ่งกับ แปด นะคะ หนึ่ง ก็คือรถขนาดเล็กไม่สูงมากนักนะคะส่วน
อ๋อ
แปด นั้นค่ะ โอ้โห อันนี้ต้องแพงแน่ๆเลยนะคะสำหรับเปอร์โย
อืม
ทั้งนี้นะคะ เปอร์โยก็ให้เหตุผลในการปรับเปลี่ยนชื่อรุ่นครั้งนี้ว่า เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความสับสน เมื่อต้องการทำการตลาดในหลาย ๆ ประเทศนะคะ เพื่อให้ผู้ซื้อนั้นสามารถแยกความแตกต่างได้ง่ายกว่ารถรุ่นไหนเป็นรถราคาประหยัด รถรุ่นไหนเป็นระดับ high-end อันนี้ก็แบ่งประเภทกันไปเลยนะคะ แหมเป็นการแบ่งคลาสกันยังไงไม่รู้นะ
อืม
ถ้ารถของเรานี่ลงท้ายด้วยหนึ่งนี่รู้กันหมดเลยนะ
ค่ะ
ไม่แพงไม่แพง
ก็ ไม่แพง
อ่าแต่พอลงท้ายด้วยแปดนี่ภูมิใจเลยนะ
อืม
อันนี้แพงชัวร์
บางที บางทีรถที่ไม่แพงเนี่ยก็อาจจะเป็นรถที่ชาญฉลาด
ค่ะ อ่า
อ่าประหยัดด้วยเล็กด้วยนะคะกระทัดรัดลักษณะแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยประหยัดน้ำมัน ค่ะ อ่ะก็เป็นกลยุทธ์
ส่วนรถไฮเอ็นก็ก็อาจจะหมายถึงรถที่หรูหรา
ใช่ค่ะ
อะไรไปเลยนะแล้วแต่คนเลือก
ก็เป็นกลยุทธ์ของเปอร์โยไปนะคะ ในการปรับปรุงอะไรต่างๆ
ค่ะ
นานาให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นจำง่ายมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสามารถคงแบรนด์นี้ให้อยู่ในตลาดต่อไปได้นะคะ
อืม ค่ะค่ะเอาล่ะมาพูดถึงค่ายรถฝั่งเอเชียกันบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงค่ายรถฝั่งประเทศญี่ปุ่นนี่นะคะที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีความก้าวหน้าเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์อยู่ตลอดเวลาออกมาแต่ละรุ่นก็เป็นที่ฮือฮาและไม่ใช่แค่พัฒนาเทคโนโลยีในการดูแลเรื่องพลังงานเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังมีอัจฉริยะในเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆเช่นหุ่นยนต์ด้วย
ค่ะ อ่า
คุณผู้ชมนึกถึงค่ายรถอะไร Honda ค่ะอ่าจำได้ไหมอาชิโม
Honda อ่า <laughs>
อ่านะคะ ตอนนี้นะคะ Honda ก็เผยโฉมนะคะบ้านพลังงานอัจฉริยะ Honda นะคะพร้อมกับเดินหน้าทดสอบเทคโนโลยีการจัดการพลังงานในบ้านค่ะและก็ชุมชนแบบองค์รวมค่ะบริษัท Honda Motor จำกัดนะคะประกาศเริ่มการทดสอบระบบบ้านพลังงานอัจฉริยะ Honda หรือว่า Honda Smart Home System หรือ เอช เอส เอช เอส นะคะซึ่งก่อสร้างขึ้นในจังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่นค่ะพร้อมกับสาธิตระบบการจัดการพลังงานภายในบ้านเช่นการผลิตพลังงานไฟฟ้าและพลังงานความร้อนควบคู่ไปกับการใช้ยานยนต์นะคะเป็นแหล่งพลังงานเพื่อตอบสนองผู้อยู่อาศัยอย่างชาญฉลาดโดยระบบ เอช เอส เอช เอส ได้รับการออกแบบให้ผู้ใช้สามารถสำรองพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ภายในบ้านและใช้เพื่อการเดินทางได้ด้วยจึงช่วยให้ผู้อยู่อาศัยดำรงชีวิตอยู่ได้แม้ในภาวะที่มีภัยพิบัตินะคะโอ้ดีจริงๆ
ค่ะ
โดยระบบ เอช เอส เอช เอส นะคะที่ติดตั้งในบ้านตัวอย่างพลังงานอัจฉริยะนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยแผงพลังงานแสงอาทิตย์แบบแผ่นฟิล์มบาง ซี ไอ จี เอส แบตเตอรี่บ้านที่สามารถชาร์จไฟฟ้าได้ เครื่องกำเนิดพลังงานแบบใช้แก๊สนะคะระบบเครื่องทำน้ำร้อน และหน่วยจัดการพลังงานอัจฉริยะหรือว่า Smart e-Mix Manager ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ เอช เอส เอช เอส นะคะโดยทำหน้าที่บริหารและก็จัดสรรพลังงานที่เหมาะสมกับอุปกรณ์พลังงานในแต่ละประเภทนะคะสำหรับ Smart e-Mix Manager นี้ก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการใช้พลังงานภายในบ้านลงได้นะคะบ้านจึงสามารถผลิตพลังงานใช้ได้เองโดยอิสระ และก็สามารถเก็บพลังงานสำรองไว้ใช้เมื่อเกิดภาวะไฟตกหรือในภาวะที่มีภัยพิบัตินะคะ ทั้งนี้ Honda ได้ตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และค้นหาแนวทางการพัฒนายานพาหนะส่วนบุคคลในอนาคต อีกทั้งยังได้ทดสอบฟังก์ชันพลังงานสำรองสำหรับการใช้งานภายในครัวเรือนเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของลูกค้าอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
แหมก็ช่างเป็นความคิดค้นที่ไม่หยุดนิ่งจริงๆนะคะสำหรับ Honda ประเทศญี่ปุ่นนี่นะคะอาจจะเนื่องมาจากด้วยบ้านเมืองของเขามีภัยพิบัติ
จริงค่ะ อืมเยอะ
หลายครั้ง
ค่ะ
แผ่นดินไหวอะไรก็ตามนะคะก็เลยต้องมีการปรับตัวสร้างเทคโนโลยีเพื่อทำให้เขาได้อยู่ได้ถึงแม้จะมีภัยพิบัติก็ตาม
ปลอดภัยนะอืม ค่ะ แล้วนอกจากรถยนต์ที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาพัฒนาหุ่นยนต์พัฒนาอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะ
นะคะ ใช่
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งจริง ๆ นะคะ
อืม
เอาล่ะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปยังดินแดนเกาหลีใต้เลย ไปดูกันว่าฮุนไดนั้นเขามีพัฒนาการในเรื่องของตลาดรถโฟล์คลิฟต์จะมาประเทศไทยแล้วนะคะ ติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ